มาอยู่กับเรื่องวงกตอีกแล้วนะครับผมเป็นตอนที่แปดตอนตอนตอนเงือกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะครับผม นี่เธอตรงนี้เขาให้ช้างขึ้นมาด้วยเหรอ ว่านั่นมันคน เห็นยายนั่นไปช่วยงานครูด้วยล่ะ คนมีปุ่ม คนมีปุ่มก็ต้องเอาดีทางอื่นเนาะ น่า น่าแย่แต่ใจดีว่างั้น ฉันนี่โชคดีนะ ที่เกิดมาหน้าตาหน้าตาพอใช้ได้ ถ้าเกิดมาขี้เหร่แบบนั้นขอตายซะดีกว่า ยายพวกบ้า คิดว่าฉันอยากขี้เหร่หรือไง ถ้าเลือกได้ฉันอยากฉันก็อยากเกิดมาสวยเว้ย อยากดังอยากมีแต่คนชมเหมือนพวกไอดอล มีใครเข้าใจฉันบ้างไหม ใครน่ะ ทำไมสวยอย่างนี้ อะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอ เออไม่ใช่ รอเดี๋ยว นี่คือ ที่นี่คือบ่อเงือกงาม เงือกที่ เงือกคือสิ่งมีชีวิตวิเศษที่อยู่ในน้ำ รูปร่างหน้าตาจะสวยงามมาก แต่ก็มีข้อเสีย คือเธอจะไม่มีขาเพื่อขึ้นมาอวดความงามต่อโลกได้ วงกตกลุ้มกลุ้มใจเรื่องความสวยเหรอ ฉันเห็นผู้หญิงแบบเธอมา นำความทำไมไม่บอกเออช่างมันเถอะไม่ต้องอ่านแล้ว ที่โบสถ์นี้หลายคน ไอ้ฉันเป็นผู้ชายก็ไม่เข้าใจ แต่ความงามมันก็แค่เปื่อยไม่ใช่เหรอ แค่เปลือก เออเปลือก ฉันน่ะเห็นเธอทำความดีเสมอ ที่เธอช่วยครูหรือคอยดูแลทุกคนน่ะ เธอทำเพราะชอบและและเจตนาดีกับคนอื่นจริงๆสินะ พวกคนสวยแก่ไปก็หมดค่า แต่ความดีของเธอน่ะ จะมีแต่คนเชิดชู แล้วความแล้วความจริงมันเป็นงี้ไหมล่ะ โลกนี้น่ะ เขามองกันแค่เปลือกสวยนี่แหละ พวกขี้เหร่น่ะทำดีมากมายก็แค่เสมอตัว แต่พวกคนสวยน่ะทำดีนิดเดียวคนก็เห่กันชม ยิ่งเขาใส่อกอมชมพูอกใหญ่ คนก็ยิ่งชวนช่วยเชิดชูให้ ให้ เด่นดังขึ้นอีก ถ้าฉันมีเปลือกสวยๆ ชีวิตก็คงดีกว่า ฉันเองถ้าเป็นไปได้ก็อยากสวยเหมือนเงือกพวกนั้นบ้าง ก็เป็นได้นี่ เหมือนนิทานนางเงือก เงือกงอม เงือกยอม สูญเสียความเป็นเงือกเพื่อให้มีขาเป็นคน คนที่สามารถสูญเสียความเป็นคน และเป็นเงือกได้เช่นกัน แค่เดินลง ไปในน้ำ ให้เงือกแยกขารับ แยกแขนรับ เธอก็เธอจะกลายเป็นเงือกที่แสนสวยไปตลอดกาล แต่ฉันเกแต่ฉันเตือนก่อนนะ ว่าความงามที่เห็นนั้นก็แค่เปลือก มันสู้สิ่งดีๆที่เธอมีไม่
ได้อยากจะขออะไรครับ
ถึงจะแค่เปลือกก็เอาสินะ งั้นก็ขอให้เป็นเงือกที่สวยงามก็แล้วกัน
โอ้โห
แล้วกลัว พวกเงือกจะ พวกเงือกจะยอมรับฉันไหม
เอาช่วยกันนับหนึ่งสองสามนับ
พวกเงือกตอบรับฉันแล้ว ในที่สุดฉันก็จะสวยเสียที
สนุกกันต่อนะครับและนี่คือโชว์สุดท้ายของเราในวันนี้ จากน้องออฟนะครับจากทีมสาวน้อยเพชรบ้าน
ตัวอะไรเนี่ย ไม่ ไม่
ความรู้สึกแรกตั้งแต่มือออดิชั่นจนมาฮอดมือนี้นะครับผมตอนนี้ออฟมีโอกาส
ผีเงือกตกเงือก
คนสุดท้าย
เป็นผีที่จะใช้เรื่องใช้ร่างนางเงือกล่อคนลงไปจับกินแล้ว แปลงเป็นเงือกเพื่อล่าเหยื่อต่อไป
คนแรกในประเทศไทย
เตือนมาทุกคนแล้วแท้ๆ ว่าเปลือกสวยๆพวกนั้นมันลวง แต่ก็ไม่มีใครฟังเลย วงกต วี เอส ผี ยักษ์ตกเงือกศูนย์ ศูนย์ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคน
เตรียมใจเตรียมร่างกายมาพร้อมตัวออฟเองออฟจะนำเสนอในความเป็นออฟสุรพลดึงเอกลักษณ์
มันก็สวยนะ
โชว์ศักยภาพให้ได้
แต่
จะทำโชว์
ยิ่งผมสั้นยิ่งไม่ดีอะ ควร ควรจะเซ็นเซอร์นมหน่อยไหม
แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้าน
ถ้าโลกนี้ยังสนใจกันแค่เปลือก สู้ยังไงก็แพ้สินะ
ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและส่ง
ผีเงือกตกเงือก ระดับอันตรายสามดาว ผีที่จะใช้ร่างเงือกเพื่อหลอกล่อคนที่หลงเสน่ห์ลงน้ำมาจับกิน
ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกัน
ก็จบแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไมไม่เซ็นเซอร์นมวะ ผมรู้ว่ามันไม่มีอะไรสี สีชมพูอันนั้น แต่คือ มันชัดเจนเกินไปอ่ะ มันชัดเจนเกินไป เออมันชัดเจนเกินไปเอ้ย มันชัดเจนเกินไป นี่มันชัดเจนเกินไป ก็พอแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม